กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะที่ดูรายการ Top The Rock Gamer นะหรือ Top Boonsin นั่นเองนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนโหลด Block Launcher Pro กันนะฮะขั้นแรกนะเข้าหน้าเว็บนี้เลยนะฮะ นี่นะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผม อันนี้ก็คือ Block Launcher นะส่วนลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะ กดโหลดนะฮะ ลิงก์เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ใต้ล่างนะฮะไม่ต้องเป็นห่วง นะฮะ ก็จะสอนแค่นี้แหละ <laughs> ถ้าคุณอยากจะได้แบบ ไม่ต้องโกหกนะฮะ ไม่ใช่ โอเคฮะโหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้ว อ้าวชิปเพลงละไปไหนวะ กดไปที่ดาวน์โหลด อันนี้ใช่ไหมฮะ นี่นะ Block Launcher Pro นะกดติดตั้งเลยครับ ติดตั้งดิ เอา โอเคฮะถ่ายอยู่ก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็กดไปตามที่ผม อันนี้นะส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ